สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะคะในรายการญาณทัศนะค่ะ และก็แน่นอนอีกเหมือนกันที่ดิฉันใส่เสื้อสีแดงและสีน้ำเงินอยู่คนละข้างกัน อาจจะเหมือนอยู่บนเวทีของการชกกันอยู่เหตุเป็นเพราะว่าในชีวิตคนเราเนี่ยบางครั้งเราก็คงมีศัตรูที่จะต้องเอาชนะค้าคานกันหากเห็นมาเป็นตัวเป็นตนก็คงรู้แหละค่ะว่าจะชกทางไหนก็หลบได้ทันหลีกได้ทันแต่หากปรากฏว่าบอกไม่ได้ว่าศัตรูนั้นมาทางไหนจับต้องไม่ได้หรือบางครั้งกำลังมีชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์อยู่ดีๆก็เกิดสะดุดหกล้มซะอย่างนั้นเองโดยไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยพบประสบการณ์อย่างนี้ในชีวิตและพร้อมกันก็น่าจะอยากรู้ว่าทำอย่างไรจึงจะป้องกันและแก้ไขได้เป็นเรื่องที่อยู่เหนือสามัญวิสัยแต่ไม่ได้อยู่เหนือธรรมชาติทำไมดิฉันพูดเช่นนั้นคำตอบคงไม่มีใครจะอธิบายได้ชัดเจนเท่าอาจารย์ธวัชคณิตกุลนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจุลรัตน์ครับ
ก็คือเป็นความกังวลของผู้ชมหลายท่านรวมทั้งตัวดิฉันเองด้วยค่ะว่าหลายครั้งดูเหมือนว่าได้กำลังไปดีๆทำไมมีอันเป็นไปซะนี่คำว่ามีอันเป็นไปก็คืออยู่ๆก็เกิดสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางขึ้นมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว จับต้องก็ไม่ได้ไม่รู้มาทางไหน
ครับ ก็ขอเรียนว่า เรื่องนี้ผมว่าแทบทุกคนนะครับ
ค่ะ
มีความกังวลแล้วก็เป็นทุกข์ ทีนี้ความทุกข์ที่เกิดจากการที่ว่าเป็น เรื่องของศัตรูภายนอก แล้วก็อุปสรรค ทั่วไป เราก็จะเห็นว่า ศัตรูคนนี้คือในกในขอแสดงท่าทีไม่เป็นมิตรกับเรา มีพฤติกรรมหรือการแสดงการกระทำเจตนาร้าย เราก็ยังรู้เท่าทันหรือถ้าคนที่มีไหวพริบปฏิภาณก็จะเห็นศัตรูได้ชัดเจน โดยที่ว่าประสบการณ์ชีวิตด้วยแล้วก็ความมี ความเฉลียวฉลาดด้วยก็เห็นศัตรูได้ง่าย ส่วนอุปสรรคนั้นก็ว่าด้วยเรื่องของเหตุและผล
ค่ะ
ว่ามันมีเหตุอย่างนี้เป็นปัจจัย เลยเกิดเป็นอุปสรรคอย่างนี้เนื่องจากเป็นผลที่เสียหายขึ้นก็เรียกว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรมนะครับด้วยกายวาจาใจเนี่ยก็สามารถจะ
ค่ะ
พิจารณาศัตรูทางนอกและอุปสรรคโดยทั่วไปได้ง่าย อันนี้สิ่งที่เป็นที่น่าหนักใจอยู่อย่างหนึ่งโดยเฉพาะสังคมที่กำลังก้าวหน้าด้วยเรื่องของความเจริญทางวิชาการเนี่ยนะครับก็ทำให้ทุกคนหรือส่วนใหญ่เนี่ยเขามุ่งไปที่จะแก้ไขอุปสรรคทางนอกแล้วก็มุ่งไปที่จะป้องกันศัตรูทางนอก
โดยใช้เทคโนโลยี
ครับใช้เทคโนโลยีบ้างใช้ความรู้จากวิชาการต่างๆบ้าง
<laughs> ค่ะ
ซึ่งก็ว่าจริงๆก็ถูกต้องนะครับแต่อย่าลืมว่าคนเรามี ชีวิตสองภาคนะครับภาคหนึ่งคือภาคของการดำเนินชีวิตอยู่ด้วยพฤติกรรม แต่อีกภาคหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่พูดแล้วเนี่ยเราต้องขอเรียนว่าเป็นศรัทธาเฉพาะตัวเป็นความเชื่อเฉพาะชุมชน นะครับบางทีความเชื่อเฉพาะตัวคนบางคนอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ไม่เชื่อแล้ว เป็นความศรัทธาเฉพาะชุมชนถึงแม้กระทั่งชุมชนเดียวกันบางชุมชนก็แบ่งออกเป็นสองพวกสามพวกว่าพวกนี้ไม่เชื่อพวกนี้เชื่อก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่มีความเห็นไม่ตรงกับประเด็นที่ผมจะกราบเรียน คืออย่างนี้ครับเรื่องโลกวิญญาณเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เราขอ อ่าเรียนตรงๆว่ามันเป็นเรื่องที่จับไม่ได้มั่น
อืม
คั้นไม่ได้ตายหมายไม่ได้ตรง แต่ต้องขอบอกตรงๆแล้วก็ดังๆว่าเป็นเรื่องจริง
อืม
ถ้าท่านใฝ่ใจหมั่นศึกษาแล้วสนใจจริงๆท่านจะเห็นว่าเรื่องของวิบากกรรมเรื่องของเวรกรรมเรื่องของกฎแห่งกรรมหรืออะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโลกอีกซีกโลกหนึ่งนะครับแต่ก็อยู่ในธรรมชาติ
อืม
แต่เรียกว่าเหนือสามัญวิสัยเหนือสามัญลักษณะสิ่งเหล่านี้มีผล เอาละครับถ้าเราจะพูดถึงศัตรู ทางวิญญาณหรือศัตรูทางใน กับอุปสรรคทางวิญญาณหรืออุปสรรคทางในผมก็ขอเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่าคือคนเราแต่ละภพแต่ละภพที่เรากระทำการกับ ชีวิตของเราเนี่ยบางสิ่งเราก็กระทำดีกับสิ่งแวดล้อมบางครั้งเราก็ทำไม่ดีกับสิ่งแวดล้อมบางสิ่งเราก็ทำดีกับคนที่อยู่แวดล้อมรอบข้างเราบางครั้งเราก็ทำไม่ดีกับคนที่อยู่แวดล้อมเรานี่หมายความว่าในภพก่อนๆที่ผ่านมาก่อนที่เราจะมาเกิดชาตินี้สิ่งเหล่านั้นไม่ได้สูญสลายหายไปไหนนะครับยังคงอยู่ยังคงมีผลอยู่และรอเวลาที่จะสนอง
อืม อืม
ซึ่งถ้าหากว่าจะขอพูดในความหมายของเรื่องของวิทยาศาสตร์สักนิดหนึ่งก็คือท่านไอน์สไตน์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกเนี่ยก็บอกว่าสสารและพลังงานไม่ได้สูญสลายหายไปไหน
ค่ะ
นะครับ
ก็เปลี่ยนไปกันมาระหว่างสสารและพลังงาน
ครับก็ขออนุญาตเปรียบว่าเรื่องของสสารในอดีตชาติของท่านก็คือตัวท่านเรื่องของพลังงานคือพลังกรรมที่ท่านได้ทำไว้ในอดีตภพก็ของท่านมันก็ไม่ได้สูญสลายหายไปไหนมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนมา
อืม อืม
ส่งผลมาให้กับเราในชาตินี้ตอนนี้เราจะปฏิเสธเลยครับว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา
อืม
ถ้าหากว่าเราปฏิเสธเราปฏิเสธได้แต่ข้อเท็จจริงคือยังเป็นของเราอยู่แล้วณวันหนึ่งนะครับเขาก็ก่อตัวขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาเป็นสองฝ่าย ก่อตัวขึ้นมาจากบุญกับบาป ซ้ายมือผมขออนุญาตว่าเป็นอุปสรรค
อืม
เพราะผมจะใช้คำว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่ในที่นี้ขอเรียนย้ำนะครับว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทางซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในทางติดลบก็
มุมแดงแล้วกัน
ครับครับมุมแดงนะครับเป็นทางติดลบที่เราได้กระทำสิ่งที่ไม่ดีไว้แต่ไม่มีผู้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
รับ กระทบหรือรับผิดชอบโดยตรง
ค่ะ
รับผลโดยตรงแต่เป็นทั่วๆไป
ค่ะ
ก็เรียกว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในทางดำ
ค่ะ
นะครับเป็นอุปสรรค ตอนนี้ขวามือผมจะขออนุญาตใช้คำว่าเป็นเทวฤทธิปาฏิหาริย์
อืม
แต่เป็นเทวฤทธิปาฏิหาริย์ในลักษณะที่เป็นเทวดาที่เป็นเทวปุตตมารก็ได้
อืม
หรือเป็นเทวดาที่เป็นคล้ายๆกับเจ้ากรรมนายเวร
อืม
หรือจะเป็นโอปติกะสัมภเวสีวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำกระทำกรรมกับเขาไว้แล้วเขายังไม่ได้เกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นคนแล้วแต่ช่วงที่เขาเกิดเรายังไม่ได้เกิด
อืม ค่ะ
แต่นี้ช่วงช่วงนี้เรามาเกิดเขายังไม่เกิด
ก็ต้องมาชดใช้กันละ
คือสลับ ถูกต้องครับสลับปรับเปลี่ยนกันไป
ค่ะ
ทางนี้ก็เป็นเรื่องของศัตรูทางวิญญาณนะครับเพราะเป็นเทวฤทธิปาฏิหาริย์ทางซ้ายมือนี่ก็เป็นอุปสรรคทางวิญญาณตอนนี้เราจะพูดให้เห็นภาพพจน์อย่างไรครับว่าอุปสรรคทางซ้ายมือที่เป็นเรื่องของวิญญาณขวามือเป็นศัตรูทางวิญญาณก็ต้องขออนุญาตค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นขั้นบันไดไปนะครับตอนนี้ขั้นบันไดเหล่านี้เรากำหนดบันไดไว้โดยคร่าวๆคือบันไดใหญ่ๆในห้าขั้น
ค่ะ
เราเรียกว่ากลไกกรรม นะครับกลไกกรรมเหล่านี้จะมามีผลต่ออุปสรรค ทางซ้ายมือที่เกิดเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในทางลบในทางที่จะทำร้ายทำลายหรือทำให้เราเดือดร้อนแล้วก็มาเป็นขวามือ
อืม ค่ะ
ผลของเรื่องของเทวฤทธิปาฏิหาริย์ในทางให้โทษ
อืม
นั้นคนทั่วไปมักจะเข้าใจว่าพอพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิเทพเทวดาก็สาธุการ
ก็นึกว่ามีแต่ทางดีซึ่งบางทีไม่ใช่
ครับ ครับก็สาธุการแล้วแล้วก็อ้อนวอน
ค่ะ
ตั้งหน้าตั้งตาอ้อนวอนอย่างเดียวว่าขอให้มาช่วยขอให้มาโปรดขอให้มาปราณขอให้มาอย่างนั้นขอให้มาอย่างนี้โดยหารู้ไม่ว่าสิ่งนั้นมีทั้งสองอย่าง
อืม อืม
คือขาวกับดำนะครับเมื่ออุปสรรคเกิดขึ้นในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ตอนนี้ไม่ใช่อุปสรรคธรรมดาแล้วใช่ไหมครับเช่นในกออ่าอ่าในกอพบอุปสรรคทางนอก
ค่ะ
ก็เป็นแค่อุปสรรคที่เป็นอุปสรรคธรรมดาไม่มีพลังในภายใน
ค่ะ
ในในในกอพบกับ ศัตรูทั่วไปศัตรูนั้นไม่ได้เป็นผู้วิเศษ
อืม
เป็นคนธรรมดามีศักยภาพแต่ศัตรูในที่นี้ที่พบทางวิญญาณเป็นศัตรูที่มีความศักดิ์สิทธิ์
อื
แต่เป็นศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพิษ นะครับโดยมีฤทธิ์มาเปลี่ยนเป็นพิษเพราะฉะนั้นในกอก็ต้องระวังว่า สิ่งที่อยู่ข้างซ้ายคืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในทางดำก็คืออุปสรรค สิ่งที่อยู่ทางขวาก็คือเทวฤทธิปาฏิหาริย์ในทางดำก็คือศัตรูทางวิญญาณเราจะต้องเริ่มต้นจากการมองหรือเพ่ง
อืม
สองสิ่งนี้ให้ชัดเจนก่อน
แหมอาจารย์คะขนาดเห็นกันจะแจ้งมาชัดๆเนี่ยยังมองยากยังจับไม่ได้แล้วเรื่องราวที่อาจารย์กำลังจะพูดเนี่ย มันเหนือสามัญวิสัยเห็นก็ยังว่ามองไม่เห็นเลยและจะบริหารจัดการอย่างไรไม่ให้เกิดผลกับชีวิตในทางลบซะจนประคองตัวไม่ได้
ครับ ที่คุณจุลรัตน์ใช้คำว่าบริหารจัดการนี่ ตรงเป้าหมายตรงจุดจะทำให้ท่านผู้ชมที่มีความเข้าใจในการใช้ชีวิตในทางวิชาการและทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เกิดความหันมาสนใจขึ้นว่า
อืม ค่อยทันสมัยหน่อย
ครับเรื่องนี้ใช้คำว่าบริหารจัดการได้ด้วยหรือ
ค่ะ อืม
ขอเรียนว่าได้ครับแต่ใช้บริหารจัดการในลักษณะที่ต้องล้ำลึกเหลือกำหนดสักนิดหนึ่งนะครับล้ำกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิดครับเป็นคำที่กำลังนิยมกันอยู่
อืม ค่ะ
นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่เราขอเรียนว่าถ้าท่านถอดใจออกจาก ความ เร่งร้อนสักนิดหนึ่ง ถ้าท่านวางใจให้กับความรีบร้อนสักหน่อยหนึ่ง แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ตัวหนึ่ง มีกระจกเงาบานหนึ่งตั้งอยู่ข้างหน้า
อืม
ผมเรียกพิธีการอันนี้ว่าเก้าอี้กรรมฐาน กระจกเงาสะท้อนย้อนวาสนา เราสามารถ เริ่มต้นครับพิจารณาสิ่งเหล่านี้ได้โดยบนเก้าอี้กรรมฐาน
อืม
กระจกเงาสะท้อนย้อนวาสนาขอเรียนอย่างนี้ครับว่ากรรมฐานเป็นเรื่องของการบริหารจิตหรือเรียกว่าเอาจิตลงไปสู่สนามในการฝึก แต่จริงๆคือการทำสมาธินั่นเอง
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่เหลวไหลหรือว่าไร้สาระนะครับเพราะเราจะเอาจิตนอกสำนึกบอกกับเราว่า กระจกเงาสะท้อนเห็นกายเราได้
อืม
ฉันใด กระจกเงาในส่วนล้ำลึกเหลือกำหนด ก็น่าที่จะสร้างจิตรานุภาพให้เราสะท้อนย้อนให้เห็นที่สิ่งที่เป็นอุปสรรคทางซ้ายที่เกิดจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ค่ะ
กระจกเงาสะท้อนย้อนวาสนาให้เราเห็นศัตรูทางขวาซึ่งเป็นศัตรูทางวิญญาณ
อืม
โดยเริ่มเข้านิมิตครับ
อาจารย์กำลังจะอธิบายว่าทั้งเก้าอี้และกระจกที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยกำลังจะใช้เป็นเครื่องมือให้เราฝึกสมาธิเพื่อทำให้ตาที่ไม่ใช่ตาเนื้อเนี่ยได้เห็นว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นเป็นอุปสรรคหรือเป็นศัตรูหรือไม่
ถูกต้องครับแต่เราเริ่มต้นที่ตาเนื้อ
ค่ะ
นะครับมองตัวเราในกระจก ถ้าจะถามว่าเป็นจิตวิทยาหรือเปล่า
อืมสะกดจิตตัวเองหรือเปล่า
ก็มีส่วน ครับก็มีส่วนนะครับแต่ไม่ได้สะกดจิตตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวิชาจิตวิทยาบอกว่าการสะกดจิตตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ความการทำให้จิตสงบ
อืม
ไม่ใช่ส, สลด
ค่ะ
นะครับเพราะสะกดจิตตัวเองจะทำให้จิตสลดมากกว่าสงบ
อืม ค่ะ
ครับผมขอย้ำกลับไปที่เดิมว่าพอเราได้อุปกรณ์คือเก้าอี้นั่งสบายๆกระจกเงาสะท้อนย้อนกายก่อนเห็นกายเราว่ากายเรานี้
อืม
เป็นสิ่งที่ต้องปรงด้วยเรื่องของสังขารภายนอกก่อน
ค่ะ
เรียกว่าผมเขาเรียกว่าเกศาขนเขาเรียกว่าโลมา เล็บเขาเรียกนักขา ฟันเขาเรียกทันตา
ค่ะ
หนังเขาเรียกว่าตะโจ
อืม
เราก็ปรงอย่างนี้ก่อนว่าอ้อเป็นสิ่งไม่เที่ยงพอปรงอย่างนี้แล้วเราขออนุญาต
ค่ะ
อำนาจจิตของเราผสมผสานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้เป็นศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับพรหมลิขิต
ค่ะ
ก็ชักจะออกไปนิดหนึ่งนะครับแต่ต้องมีสิ่งซึ่งเป็นยึดเหนี่ยว
ค่ะ
เพราะถ้าหากว่าเราตั้งเก้าอี้กรรมฐานกระจกเงาสะท้อนย้อนวาสนาแล้วเราจะใช้พลังจิตของเราแต่เพียงลำพังโดยไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวว่า
อืม
เรามีบิดามารดาซึ่งเปรียบเหมือนพระพรหมของเรา เรามีครูบาอาจารย์ซึ่งเปรียบเหมือนพระพรหมของเราเรามี เจ้าศาสดาเช่นว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพรหมสูงสุดในทางศาสนาและผู้มีพระคุณต่อเรามีปรารถนาความปรารถนาดีต่อเราก็เป็นพรหมของเราทั้งนั้นในทางวิญญาณ เรามีศรัทธาเรามีความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปก่อตัวเป็นพระพรหมพระพรหมเป็นเรื่องของพรหมลิขิต
อืม
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพรหมวิหารธรรม สี่ข้อก็คือมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขาได้ส่งพลังแห่งพรหมลิขิตเหล่านี้มาให้เราเห็นอุปสรรค
อืม
ทางซ้ายว่ามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นกับเราแล้วให้ทางขวาเห็นเป็นศัตรูทางวิญญาณเกิดขึ้นกับเราแล้วโดยมีสามขั้นตอนครับ ในภาษาปฏิบัติธรรมเรียกว่านิมิตสาม
ค่ะ
นะครับนิมิตตัวที่หนึ่งเราหลับตาพอเราเห็นกระจกเงาสะท้อนย้อนวาสนาชัดเจนแล้วว่าตัวเราคือใครเป็นอย่างไรอ่าเป็นลักษณะภาษาพระเรียกว่าอัตตานาโจทยตานังจงเตือนตนด้วยตนเองพอเราเตือนตนด้วยตนเองแล้วว่าเราก็มีแต่แค่เป็นสิ่งกายภายนอกมีแค่ผมมีแค่ขนมีแค่หนังมีแค่เล็บมีแค่ฟันมีแค่หนังอันนี้เป็นการปรงให้จิตเนี่ยเกิดความไม่ฟุ้งซ่านรำคาญลังเลสงสัยก็เกิดความราบพอราบจิตเกิดสมาธิ
อืม อืม
พอเกิดสมาธิตอนนี้เราจะใช้จิตของเราอ่านสิ่งที่เราต้องการจะรู้ว่าอุปสรรคข้างซ้ายศัตรูข้างขวา ซึ่งเป็นอุปสรรคทางวิญญาณและศัตรูทางวิญญาณเนี่ยมีลักษณะอย่างไรในปัจจุบันนี้คือในขณะที่เรากำลังอยู่อากฎแห่งกรรมยังมาไม่ถึง เรากำลังใช้เกณฑ์แห่งเวรอยู่ก็คือกำลังใช้พรหมลิขิตอยู่เพราะจะก้าวขึ้นไปสู่กฎแห่งกรรมอีกไม่ช้าเมื่อการเวลาเข้ามาในล็อกของกฎแห่งกรรมเนี่ย
อืม
กฎแห่งกรรมก็มีผลบังคับใช้
ค่ะ
เหมือนกับเรื่องของศาลยุติธรรมศาลชั้นต้นยังไต่สวนมูลฟ้องอยู่ศาลอุทธรณ์ก็เริ่มมีการอุทธรณ์กันไปอุทธรณ์กันมา
ค่ะ
แต่ถ้าศาลสุดท้ายคือศาลฎีกาฎีกาก็ลงเป็นที่ เรียกว่า
พิพากษาละ
พิพากษาอย่างเด็ดขาดแล้ว
ค่ะ
ก็เหมือนกันว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยก็คือเปรียบอุปมาคือศาลฎีกา
อืม
แต่ระหว่างที่กำลังเป็นพรหมลิขิตเนี่ยยังเป็นอุทธรณ์อยู่ยังเป็นศาลชั้นต้นอยู่เรายังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ศัตรู เรายังมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์อุปสรรคว่าเอ๊ะอุปสรรคอันนี้มันไม่ยุติธรรมกับเราเลย
ค่ะ อืม
อยู่ๆเรากำลังดำเนินธุรกิจอยู่อุปสรรคทางวิญญาณก็มาคว่ำเราลง เอ๊ะมันไม่เป็นธรรมกับเราเลยศัตรูทางวิญญาณเนี่ยน่าจะเอาโหสิกรรมหรือน่าจะมาตกลงกับเราว่าจะเอายังไงกันอย่ามากลั่นแกล้งให้ธุรกิจการงานหน้าที่ปัญหาครอบครัวส่วนตัวของเราต้องเดือดร้อนก็น่าที่จะตกลงกันได้
อืม
ตอนนี้เราต้องเริ่มใช้จิต เขาเรียกว่าบริกรรมนิมิตเริ่มต้นเลยนะครับใช้จิตมอง
ค่ะ อืม
บริกรรมนิมิตก็คือใช้จิตมองแต่ขั้นต้นของการใช้จิตมองซึ่งละมาจากตามองเนี่ยแน่นอนที่สุดครับเรายังมองไม่ชัด
ใช่ค่ะ
นะครับภาษาพระก็บอกว่าบริกรรมนิมิตจิตมอง ต่อมาเราต้องตั้งจิตอีกนิดหนึ่งให้เข้าสมาธิอีกหน่อยหนึ่ง เราใช้วิธีอุคหนิมิต
อืม
อุคหนิมิตเป็นภาษาซึ่งแปลว่าจิตเพ่ง ตอนนี้ไม่ใช่มองแล้วนะครับเพ่งแล้วเพ่งศัตรูอุปสรรคทางซ้ายว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มันเกิดอะไรขึ้นกับเราเพ่งอุปศัตรูทางขวาว่าเทวฤทธิปาฏิหาริย์ตนเนี้ยมีเทพคณะเทพหรือมหาเทพกันแน่
อืม
ที่กำลังมา จัดการทำให้เราเกิดเป็นปัญหาขึ้น เราก็ได้หาทางพิจารณาว่าอุคหนิมิตที่เราเพ่งไปเนี่ยเป็นศัตรูชนิดไหน เป็นอุปสรรคชนิดใด เป็นคณะเทพหรือมหาเทพ
อืม
เป็นมหาวิบากกรรมหรือเป็นเพียงแค่วิบากกรรมธรรมดา
อืม
พอเราถึงขั้นอุคหนิมิตเราก็เพ่งรู้แล้วว่าเอนี่เป็นมหาเทพ กำลังมาทวงเวรทวงกรรมกับเราโดยตั้งตัวเป็นศัตรูที่น่ากลัวมาก
ค่ะ
เอนี่มันเป็นเรื่องของมหาวิบากกรรมคือผลกรรมที่เราได้ทำไว้อย่างมากมายเหลือเกิน ระหว่างที่เราเข้าอุคหนิมิตใช้จิตเพ่งวิบากกรรมหรือมหาวิบากกรรมหรือเพ่งคณะเทพหรือมหาเทพที่เป็นฝ่ายอกุศลก็คือฝ่ายศัตรูเราเราจะได้เตรียมท่าที
ค่ะ
วางท่าทีให้ถูกต้องว่าต่อไปเราจะทำยังไง เมื่อเราสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ เราต้องค่อยๆไปสลายในนิมิตตัวที่สามคือเขาเรียกว่าปฏิภาคนิมิต
อืม
ปฏิภาคนิมิตก็พิจารณา คือจิตพิจารณา
เริ่มจากจิตมองจิตเพ่งขั้นที่สามคือจิตพิจารณา
จิตมองครับ ครับเรียกภาษาพระว่า
ค่ะ
บริกรรมนิมิตจิตมองอุคหนิมิตจิตเพ่ง ปฏิภาคนิมิตจิตพิจารณา
ค่ะ
แต่ขอเรียนท่านผู้ชม ด้วยเหตุทางทั่วไปในทฤษฎีทางการปฏิบัติธรรมว่าภาษาสามคำนี้พระคุณเจ้าท่านมักจะใช้ในลักษณะของการเพ่งกิเลสตัณหาอุปาทาน
อืม
เพื่อให้ผู้ปฏิบัติกรรมฐานมุ่งสู่วิปัสสนาญาณ
ค่ะ
และจะได้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ผมคิดว่าในท่ามกลางเนี่ยเราเอานิมิตสามนิมิตเนี่ยมาใช้ในทางโลกิยธรรมได้ในเบื้องต้นก่อน
อืม
แล้วจึงใช้นิมิตสามนิมิตเนี่ยเพ่งสัจธรรมคือความจริง
ค่ะ
ในการที่จะละลดปลดปลงโดยไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏจึงอัญเชิญอันนี้มาใช้ในกรณีของการแก้ไขอุปสรรคและศัตรูทางวิญญาณครับ
ขั้นแรกที่อาจารย์ย้ำก็คือว่าขอให้เราฝึกได้จากการที่มีสมาธิ จากจิตมองจิตเพ่งจิตพิจารณา
จิตเพ่ง ครับ
ทางโลกิยะนะ
ครับยังไม่โลกุตระครับ
ไว้อย่างนี้ก่อนค่ะอาจารย์
ครับลองใช้วิธีการที่ผมกราบเรียนมาอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่า
ค่ะ
จิตตัวหนึ่งนะครับคือเรียกว่าจิตลึกๆคือจิตวิญญาณเนี่ยก็จะส่งสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าเอ๊ะตรงนี้ดำเนินต่อไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าอุปสรรค ทางวิญญาณมาแรงและจะแก้ไขอุปสรรคทางวิญญาณด้วยวิธีใดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเมื่ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เราไม่สามารถจะดับเขาลงได้ เพราะเขามาเป็นอุปสรรคเทวฤทธิปาฏิหาริย์เราไม่สามารถจะต่อสู้กับเขาได้เพราะเขามาเป็นศัตรูเรามาเจรจากันตรงกลาง
ค่ะ
ก็คือยกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้มีฐานะสูงขึ้นเป็น ฤทธานุภาพ ฤทธิ์บวกอานุภาพ ยกฐานะของเทวฤทธิปาฏิหาริย์ให้เป็นเทวานุภาพ
อืม
เทพบวกอานุภาพแต่เราต้องเข้าไปคลุกตรงนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับต้องยอมเสียความรู้สึกเสียภาพพจน์ว่าเอาละฉันจะปฏิบัตินุ่งขาวห่มขาว
อืม
โดยทุกวันโกนวันพระหรือว่าวันหยุดสัปดาห์สักหนึ่งวัน
ค่ะ
ฉันจะนุ่งขาวห่มขาวเพื่อส่งกระแสจิตเชิญสิ่งเหล่านี้เข้ามาบริหารในกายของฉัน
ค่ะ
ให้เกิดความเป็นกลาง จะว่าชวนเป็นร่างทรงก็ไม่ใช่ จะว่าไม่ใช่ร่างทรงก็ไม่เชิงตอนนี้เริ่มแล้วนะครับกลุ่มๆแล้วนะครับก็คือนุ่งขาวห่มขาวก็ได้ถ้าไม่นุ่งขาวห่มขาวจิตเราเข้าใจนุ่งสีอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นั่งให้เขาสักหนึ่งวัน
อืม
นั่งให้เขาสักครึ่งวันต่อหนึ่งสัปดาห์เพื่อสลายอำนาจสองอำนาจนี้ก็คืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เป็นอุปสรรคเทวฤทธิปาฏิหาริย์ที่เป็นศัตรู
อืม
ก็ขึ้นมาอยู่ในระดับกลางคือ
ค่ะ
เทฤทธานุภาพกับเทวานุภาพเข้ามาอยู่ในตัวเราก่อน
ค่ะ
โดยเรายอมให้สองพลังนี้เข้ามาผสมประสานจะได้เป็นกลางลงไป
ค่ะ
ไม่มาเป็นอุปสรรคไม่เป็นศัตรูหรือเป็นก็ให้เรียกว่าน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เอาละค่ะวันนี้เราหมดเวลาเท่านี้ก่อนอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทำให้คุณผู้ชมชวนคิดชวนมาสนใจว่า
ครับ
อุปสรรคที่ลึกศัตรูที่ลับเนี่ยเราจะมีวิธีบริหารจัดการอย่างไร วันนี้ขอให้ใส่ใจแล้วก็เริ่มให้ตามองเห็นซะก่อน อย่างไรเสียคราวหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าแล้วจะบริหารยังไงต่อให้สำเร็จนะคะ
ครับ
ชนะทั้งศัตรูและอุปสรรคให้ได้ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ธวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม้ความสับสนวุ่นวายของชีวิตมนุษย์ล้วนอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติเหนือสามัญวิสัย ความเป็นไปตามกฎแห่งกรรม หรืออำนาจพรหมลิขิต ยังเป็นสิ่งลึกลับที่ต้องรับรู้และเรียนรู้ ร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์และทัศนะ ในรายการ ปัญหากฎหมาย ปริศนากฎแห่งกรรม ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดย ธวัชคณิตกุลและวาสนาศรีโสภา
ยี่สิบเจ็ดตัวกอ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย